ทำไมป้ายคอเสื้อถึงต้องบอกขนาด และคำแนะนำการซักสำคัญอย่างไรต่อผู้บริโภค และธุรกิจแฟชั่น ป้ายคอเสื้อเป็นองค์ประกอบเล็กๆที่หลายคนอาจมองข้าม แต่แท้จริงแล้วมีความสำคัญมาก ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้บริโภคเลือกเสื้อผ้าได้อย่างเหมาะสม แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้า และเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์อีกด้วย ในบทความนี้ เราจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมป้ายคอเสื้อถึงต้องระบุขนาด และคำแนะนำการซัก พร้อมทั้งแนะนำเทคนิค สี่ สำหรับร้านค้าเสื้อผ้าออนไลน์ให้ติดอันดับการค้นหา หนึ่ง เหตุผลที่ต้องระบุขนาดบนป้ายคอเสื้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ช่วยให้ลูกค้าเลือกขนาดที่เหมาะสม ป้ายคอเสื้อที่ระบุขนาดชัดเจน เช่น S M L เอ็กซ์ แอล หรือขนาดเป็นเซนติเมตร และนิ้ว ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ลดปัญหาการเปลี่ยน หรือคืนสินค้า ซึ่งช่วยประหยัดต้นทุนให้ร้านค้า หนึ่งจุดสอง สร้างมาตรฐานให้กับแบรนด์ เสื้อผ้าแต่ละแบรนด์อาจมีการตัดเย็บแตกต่างกัน การมีป้ายขนาดช่วยสร้างมาตรฐานให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้ง่ายขึ้น สอง เหตุผลที่ต้องระบุคำแนะนำการซัก สองจุดหนึ่ง ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้า ผ้าบางชนิดต้องการการดูแลเฉพาะ เช่น ห้ามซักน้ำร้อน ควรซักมือเท่านั้น หรือห้ามใช้เครื่องอบแห้ง หากผู้ใช้ปฏิบัติตามคำแนะนำการซักที่ถูกต้อง เสื้อผ้าจะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น สองจุดสอง ลดความเสียหายจากการซักผิดวิธี หลายครั้งเสื้อหด หรือสีตกเพราะซักผิดวิธี ป้ายคอเสื้อที่มีคำแนะนำที่ชัดเจนช่วยลดปัญหาเหล่านี้ สองจุดสาม สร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ แบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับคำแนะนำการซักแสดงถึงความใส่ใจในคุณภาพสินค้า ช่วยให้ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์มากขึ้น สาม เทคนิค สี่ สำหรับธุรกิจเสื้อผ้าออนไลน์ สามจุดหนึ่ง ใช้คีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้อง ใส่คีย์เวิร์ดที่ช่วยให้คนค้นหาเจอสินค้าของคุณ เช่น เสื้อยืดพร้อมป้ายไซส์ ป้ายคอเสื้อสกรีน เสื้อผ้าพร้อมคำแนะนำการซัก เลือกไซส์เสื้อให้พอดี สามจุดสอง เขียนคอนเทนต์ให้เป็นประโยชน์ สร้างบทความเกี่ยวกับวิธีเลือกไซส์เสื้อให้พอดีตัว อ่านป้ายคอเสื้ออย่างไรให้ดูแลเสื้อผ้าได้ดีขึ้นทำให้เว็บไซต์มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน และช่วยเพิ่มอันดับ สี่ สามจุดสาม ใส่รูปภาพ และวิดีโอ ถ่ายรูปป้ายคอเสื้อที่มีข้อมูลชัดเจน หรือทำวิดีโออธิบายวิธีดูแลเสื้อผ้า ตั้งชื่อไฟล์รูป เช่น Size Chart Shirt เจ พี จี Washing Instruction Label เจ พี จี เพื่อช่วยในการทำ ซี สรุป ป้ายคอเสื้อที่มี ขนาดเสื้อ และคำแนะนำการซัก เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้าเลือกเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น และดูแลเสื้อผ้าได้อย่างถูกต้อง นอกจากนั้น ยังเป็นจุดที่สามารถใช้ทำ ซี เพื่อเพิ่มยอดขายสำหรับร้านค้าเสื้อผ้าออนไลน์ได้อีกด้วย